อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
สุพรรณครับผมสุพรรณ
เราจะไปทำไม
ไปเฝ้าสมเด็จพระนเรศวรครับผม
อ๋อ
ตามหารักแท้ครับ
เนื่องเนื่องจากสมเด็จพระนเรศวรเรียกเข้าเฝ้าวันนี้ พวกข้าพเจ้าเลยออกจากสมุทรปราการไปสู่
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี เดี๋ยวเจอกับพระนเรศวร เดี๋ยวเจอกัน
เสียดายเสียดายพี่เด็กไส้ซิ่งกับสอนนท์ครับพี่ไม่มาเนี่ย
อ่า ได
อ่อนแออ่อน้แอ
วันนี้เราจะไปแก้ผ้าบนรูปปั้นกัน เพื่อความเป็นไทย จะแล้วเจอกัน <laughs> อ่า เจอกันอีกแล้ว เฮ้ สรุปเราไปถึงเราไปถึงเมืองสุพรรณกันมาแล้ว ไปถึงสุพรรณกันมาแล้วแต่ถ่ายไม่ได้จริงมันร้อน
เขาปิดแล้วครับเขาปิดไปช้า
เขาปิดแล้วมันไม่ให้ถ่ายเลยถ่ายแค่นี้
ไม่มีเลยรักแท้ที่สุพรรณ
ไม่มีอะไรรักแท้สุพรรณอ่ะ
ไม่มีไหนสู้แพร่กษาได้หรอก
ฮะ เฮ้ยแล้วของกูรักแท้ที่ไหนดีวะ
เปาโลเปาโล
เออ บ๊ายบายขับรถกลับบ้านกัน
บ๊ายบายกลับมาบ้านแล้วครับ
เย้ชิ พระเจ้าได้ไป สักการะ พระนเรศวรมหาราช ตอนนี้สักการะกันเรียบร้อย
เธอคงกระชากหัวใจ
กำลังจะเดินทางกลับ
กลับแล้วครับกลับแล้ว
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
มามาก่อนกลับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักเพลงก่อน
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียว
เดียว
เอ้า แม่งเอ้ย
อยู่เพียงคนเดียว
แป๊บนึงสิ
ฮ่าเสียลมณ์
เดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว
ฟินมาก ดูป้ายดูป้ายก่อนชัยนาทกับกรุงเทพแล้วนะครับ แม่เบื่อว่ะเบื่อผู้หญิงขัดใจว่ะ
นั่นนะ
พูดจริงเบื่อผู้หญิงขัดใจว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
แต่แล้ว
บ๊ายบาย
ฝันมันก็สลายไปในพริบตา
บ๊ายบายครับผม